ขึ้นได้ก่อ แหมคนนึ่งได้แล้วยัง บ่ แหมคนแน่ กี้ขึ้นมายัง
ขึ้นมาแล้วยัง
เออ ลุงเล็กกะ เอา ก่อยดึงมา ก่อยดึงมา ครับ ตอนนี้จ้วยเหลือปลอดภัยแล้วครับ โอเค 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 เอา ครับ ปลอดภัยแล้วครับ โอ้ย ปะโลหาจี้กุง ครับ น้ำนักน้ำหลาย บ่ดีไปเน่อกำเน่ ครับ
แต่ตอนย่างไป น้ำยังบ่ท่วมถนน
เออ ครับ ออดีไปแล้ว น้ำท่วมถนนครับ กลับมาออกก็บ่ได้